ทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องนะครับที่กำลังรับชมอยู่ทั่วโลกในขณะนี้
โอ้
นะครับและพี่น้องทางปราสาทเบงพี่น้องทางอำเภอกาบเชิง
เนี่ย อันนี้บ้านปราสาทเบงเนาะ
จ้า
กราบสวัสดีครับพี่น้องนะครับ ชาวไทยที่อยู่ทั่วโลกนะครับอยู่ทุกๆประเทศนะครับที่
ใช่ ครับเอาส้นนี่มันส้นจุกระไม่เอาบองโปรนบ่
นะ <laughs> เออสวัสดีไม่เอาบองโอนขมาดขมอดพรคุณเดชเด้อ
ใช่ไหม เอออะไรนะ
<laughs> ขมาดขมอดพรคุณเดช เพชรบ้านแพงเด้อ
เอามาทั้งพี่ไม่รู้ไปนั่งอย่างยุคขางไฟทั้งหุ่นยี่
เออ
เรามานั่งสวยๆอยู่ด้านนี้ ใครจะเอาก่อนระหว่างอุ๋งอิงกับพี่คำมอด ให้พ่อมอดก่อนใช่ไหม พ่อ
จุงกาไม่เอาพร้อมก็โอนนะคะ
ถ้าไม่เอาพร้อมก็โอนเบอร์ไหนจ๊ะ
กรุงไทยค่ะ สามหนึ่งหนึ่งสามสี่แปดเจ็ดเก้าสามห้ามนฤดีเท่าอุดมค่ะ
ชื่ออะไรนะ
มนฤดีค่ะ
ว่าดีซื้อผู้ใด
แม่หน่อยจ้ะ
แน่นอนจ้ะ โอ้จื้อได้หอดเบอร์โทรบ่ที่นี่เอา เอาพ่อมอดมา เอาใส่ละเสียก็เสียเบอร์แล้วบ่ โอ้ยหามันก็อยู่มุมมืดบ่ที่นี่เอา ไป โอ้พี่มอดได้มาอะไรแล้ว อู้ยเนี่ยค่าแบตเตอรี่ละทีเท่า รวยรวย เออค่าแบตเตอรี่เสีย เอาถ้างั้นพ่อมอดเดี๋ยวเอาน้องฮักแพงก่อนกันแล้วกันมา ทักทายพี่น้องนะครับที่กำลังรับชมอยู่ทั่วโลกในขณะนี้แล้วพี่มะโมวันนี้ได้อะไรบ้าง หมดหรือยัง สบู่หมดหรือยัง สามก้อนร้อยใช่ไหมวันนี้นะครับกับสบู่สมุนไพรอิงออน
ความรักเราพบเมื่อตอนลมหนาวมองเห็นข้าวเบาสีเหลืองสีทอง อายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้องตอนเดือนสิบสองคนน้องคอยจ้องมองหา ใจเขาคงแพ้มีแฟนเมื่อสุขสมท่ามกลางสายลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่บ่บางอยากรู้ใจคนเสียตังค์เป็นยังบ่จำใจ สัญญาอยู่หน้าปีนั้น สัญญาอยู่หน้าปีนั้นเฮาคุยกันอยู่ข้างคนคอยอายสาบานคำหวานจ่อยจอยหลงคอยคิดนำพ่อแต่ดำหน้าแล้วรถสองแถวพาอายไก่ห่างบอกว่าไปหางานรับจ้างเสร็จแล้วสิไว้คืนน้องไม่ยืนฟังจอเกี่ยวเขาดอรออายกลางทงเกี่ยวของหัวอายก็ยังบ่พอลงถืออยู่บนได้ คิดไปหมดคำคนลือมองเกี้ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองหลวงเริงร่าลอยหน้าลอยตาน้องสาวเที่ยวบาดู อายคงลืมสินอสัญญาเข้าดอทิ้งคนรอสะอื้นก้มเกี่ยวเข้าดอรออายมาใจกลับคืนก้มเกี่ยวเข้าดอรออายมาใจกลับคืนถ้ามีคนอื่นฉันส่งข่าวมา ให้รู้ตัว อย่าตัวให้นั่งคอยฟังจออย่าตัวให้นั่งคอยฟังจอเกี่ยวเข้าดอรออายอยู่ที่อายคงเขาเที่ยวมานั่งทียังหยอกผู้บ่าวหายคนหยอกเข้าไปน้ำตาไหลออกตาก่อนทำท่าก็สมใจแหงลงไปสีแสงในใจนอลืมห่วงเขาดอ แล้วบอกอายเออ
นี่ ฮักแพงวรัญญาพรนะครับเป็นการช่วงนี้เป็นช่วงเซ็กซาวและวันนี้สบู่สมุนไพรอิงออนนะครับท่านในงานวันนี้เรามีสามก้อนลอย
เออ
ปกติหนึ่งก้อนอยู่ที่ก้อนละ สามสิบแปดถึงสี่สิบ บาทสามก้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ครับ
บวกอีกสามก้อนเล็กนี่สามก้อนน้อยๆนี่เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่วันนี้เรามาให้ท่านเพียงห้าสิบท่านห้าสิบคนเท่านั้น
ห้าสิบคนเท่านั้น
ที่จะได้ไปกับสบู่สมุนไพรอิงออนอันนี้เป็นรุ่นทดลองใช้
แมน
อันนี้แจกฟรีจ้ะ
แจกฟรีห้าสิบท่านเท่านั้นนะครับ
เออ เออไม่อันอันห้าสิบท่านคือขายแต่แจกฟรีอยู่ในมือเรา
โอ้เตี๋ยแจกฟรีอยู่ในมือเฮ้า
ใช่
เออหมดแล้วหมดเลย
อ่ะ เมิดแล้วเมิดเลย
เป็นรุ่นทดลอง
นะครับเป็นสบู่สมุนไพรแท้นะครับสบู่สมุนไพรแท้
เออ มันมีหน่อยเด้อแล้วแต่ สิได้คู่กันบ่คู่กันยังค่อยว่า
มีห้าสิบท่านเท่านั้นครับห้าสิบชุดเท่านั้นนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอให้รวยๆสุขภาพดียิ่งยิ่งขึ้นเด้อ มั่งมีสีสุขโชคลาภทุกท่านนะครับห้าสิบคนห้าสิบท่านนะครับเดี๋ยวพนักงานของเราเดินไปหาพี่น้องเด้อนะครับจ้า เอออันนี้แจกได้พี่น้องเด้อนะครับเป็นสบู่สมุนไพรแท้มีจำนวนจำกัดจ้า เอาน้องปลายมาลูกมามา เอาเมื่อแล้วเดี๋ยวจะถุงพลาสติกมาที่นี่
หมดแล้วนะครับ
หมดแล้วนะครับที่เหลือก็คืออีกห้าสิบท่านห้าสิบสิทธิ์เท่านั้นที่จะได้ไป
มันมีจำกัดรุ่นทดลองใส่ เออครับ
เออเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ปกติแล้วเซตนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แมน
นะครับแต่วันนี้เรามาฝากท่านบริษัทมาเองหลายผู้หลายคนถามว่าเอามันสิเป็นของแท้ของจริงบ่ล่ะ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แมน
เพราะว่ามากับทางของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองนะครับกับผู้ให้การสนับสนุนกับสบู่สมุนไพร อิงอ่อน อ่ะน้องปลายมาลูก อ่ะและด้านหลังของเราหนุ่มสาวสวยๆยืนโบกมือทักทายพี่น้องเปิดไฟ ทั้งพี่น้องทั้งปราสาทเปลงนะครับพี่น้องทั้งกาบเชิงพี่น้องทั้งสุรินทร์เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสม
พูดอ่ะ
สารสกัดจากโสม กินแล้วกระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋าครับ
แมน
ดื่มแล้วมีกำลังวังชาเคยปวดว่าขับรถเคยปวดเคยมึนเคยซ่าอย่างนี้
มันจะมีปวด
นะครับเรามีวิตามินดี ฝากไว้กับพี่กับน้องกินแล้วจะทำให้ไปขับเอาสารไขมันนี่มาเป็นพลังงาน
ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นนะครับอายุสิบแปดปีขึ้นไปแจกฟรีคนละหนึ่งขวด
ทำอะไร ครับสิบแปดปีขึ้นไป
อยู่ที่ด้านหลังพี่น้องสิบแปดปีนะครับอยู่ที่ด้านหลังนะครับอยู่ที่ด้านหลังพี่น้อง
อยู่อยู่ที่เห็นเต็นท์ไหมครับอยู่เห็นเต็นท์ไหม
ด้านหลังเห็นร่มสีแดงๆนั่นแหละ
สิบแปดปีขึ้นไปย่างไปเอาเลยนะครับถ้าต่ำไปกว่านั้น
เออ แมนพูดพี่น้องกำลังพี่น้องกำลังคุมต่อแถวครับต่อแถวให้ได้เด้อเข้าแถวจะเข้าแถวไม่แม่เต้า
เนี่ยคนไทยโอ้เป็นระเบียบเรียบร้อยดี
เป็นระเบียบ ดูเบิ้งกล้องเด้อพี่น้องเบิ้งกล้องเบิ้งกับความด้านทางคุณเด้อเอออุ้ยเป็นแถวที่ดีพี่น้อง
เออ
เออ เห็นว่าเป็นแถวที่ดี
คนไทย
คนไหน
อย่างนี้ นะครับ
แต่ห้าสิบท่านที่เดินมาตรงนี้ คนมาอยู่นี่เป็นพันนะครับแต่ได้ไปเพียงห้าสิบท่านเท่านั้น
ครับ ครับ
หมดแล้วหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นกับสบู่สมุนไพรอิงออนเอออ่ะไปเตาเข้า
มักมักเบาอีสานไก่บอก
ไหนลูก
พ่อพ่อสิไปใส่พ่อก็ส่วนแต่อาจารย์เตาแท้ ฮะ
ส่วนเล่น
แม่หนูก็อยู่หลายคนอยู่
ส่วนเล่นดนตรี
เอ๊ะ
อย่าไปคิดอะไรมากสิลูก
เอาหามองนางเอาเด้อยับเอากันเด้อพี่น้องเลยนะครับ
ยับเอากันยับเอากัน
อยู่น้ำกันจนถึงนาทีสุดท้าย
ขอเสียงคน
เชิญเชิญเชิญเชิ
อีสานใต้ได้แล้ว
ญ เอาวงหญิงทักทายหน่อยทักทายพี่น้องทางอีสานใต้หน่อย จุกระ
เอ๊ บ่บ่อีสานใต้น้องนี่ฮักบ่าวบ่อีสานใต้ฮักบ่าวบ่อีสานใต้น้องนี่ฮักบ่าวบ่อีสานใต้น้องฮักฮักจนหมดใจ น้องฮักฮักจนหมดใจจะเห็นจังใดจังสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บอกคนชายแดนตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บอกคนชายแดนอยากได้ไอดีมาควงแขนอยากได้ไอดีมาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา เอ บอกจ้าบอกจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้ขอสัญญาบอกจ้าบอกจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้ขอสัญญาอยากเป็นแฟนกับอายดังใจว่าอยากเป็นแฟนกับอายอย่างเขาว่าอยากอายเทวดาฟ้าดิน สาวอีสานเป็นคนฮักแท้เห็นบ่าวค่ะแม่ฮักจนหมดสิ้นสาวอีสานเป็นคนฮักแท้เห็นบ่าวค่ะแม่ฮักจนหมดสิ้นแต่ว่าภาษาน้ำอายบ่เป็นแต่ว่าค่ะแม่น้ำอายบ่เป็นแต่แค่พอนักเล่นเพลงฟังคืน เอ๊ น้องเป็นสาวอีสานน้องพัดถิ่นได้เห็นนักตัวจริงที่นี่น้องแสนปลื้มน้องเป็นสาวอีสานน้องพัดถิ่นได้เห็นนักตัวจริงที่นี่น้องแสนปลื้ม ดินแดนนี้แท้น้องจัง